สงครามชิงบัลลังก์ตลาดอนุพันธ์ไร้ศูนย์กลางกำลังเดือด สองยักษ์ Aster และ Hyperliquid เปิดศึกท้าชนตรงๆ ใครจะเป็นผู้กำหนดอนาคตของสังเวียนนี้ ก่อนเข้าสู่เรื่องราวเขย่าวงการนี้ด้วยกัน กดไลค์เป็นกำลังใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง COIN101 จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวสำคัญในโลกคริปโต เริ่มต้นกันที่จุดกำเนิด แนวคิดเบื้องหลังสองแพลตฟอร์มนี้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย
ฝั่ง Hyperliquid เนี่ย คนก่อตั้งคือเจฟยาน จบคณิตศาสตร์ฮาร์วาร์ดเคยเป็นเทรดเดอร์ความถี่สูง
โปรไฟล์ไม่ธรรมดา
ใช่ แล้วตอนแรกเนี่ยจุดยืนเขาชัดเจน ปฏิเสธเงินทุนจาก Venture Capital หรือ VC อย่างแข็งขัน
ปฏิเสธเลยเหรอทำไมล่ะ
เขามองว่า VC เป็นเหมือนรอยแผลเป็นบนเครือข่าย สร้างมูลค่าเกินจริง ต้องการสร้างด้วยตัวเอง พึ่งตัวเองล้วนๆ
ฟังดูดีแต่ว่ามีเอกสาร Pitch Book เดือนพฤษภาคม 2024 หลุดออกมา กลับมีชื่อ VC 4 แห่งเป็นผู้สนับสนุน Hyperliquid
นั่นสิ มันก็เลยเกิดความสับสน เรื่องแหล่งเงินทุนที่แท้จริงว่าตกลงเป็นยังไงกันแน่
ประกอบกับการพัฒนาที่ทำกันเงียบๆ ทีมงานแค่ 11 คน เองมันยิ่งดูมีความลับ
ก็เหมือนการสร้างรถแข่งฟอร์มูล่าวัน ต้องเป๊ะ แม่นยำ ประสิทธิภาพสูงสุด แต่ก็ทิ้งคำถามเรื่องความโปร่งใสของการสนับสนุนไว้นิดหน่อย
ตัดภาพมาที่ Aster เกิดจากการรวมตัวของ Astras กับ APX Finance ปี 2024
อันนี้มาคนละแนวกับ Hyperliquid เลย เปิดเผยเรื่องผู้สนับสนุนตั้งแต่แรก
ใครหนุนหลัง
หลักๆ คือ Yi Labs เป็น Family Office ของ CZ กับ Yi He ผู้ร่วมก่อตั้ง Binance มูลค่าเป็นหมื่นล้านดอลลาร์
โอ้โห ใหญ่จริง
Aster ใช้สิ่งที่เรียกว่า Binance Ecosystem Synergies เต็มที่ คือมีคนใหญ่คนโตใน Binance หนุนหลัง CZ เองก็ทวีตเชียร์ตลอด
ปั่นกระแสนี่คริปโต Twitter หนักมาก
ใช่ ชูจุดเด่นฟีเจอร์ต่างๆ
ภาพมันเลยต่างกันสุดขั้ว ฝั่งหนึ่งประกาศไม่เอาทุนใหญ่ อีกฝั่งใช้ connection เต็มที่
ฝั่งหนึ่งสร้างเงียบๆ อีกฝั่งมีอินฟลูเอนเซอร์ระดับโลกช่วยโปรโมท
ถ้าเปรียบ Hyperliquid เป็นรถ F1 จูนมาอย่างดี Aster ก็คงเหมือนมีด Swiss Army Knife แต่เทอร์โบ
มีทุกอย่างครบเครื่อง
จนมีคนแซวว่าเป็น Temu แห่ง Perps ของเลียนแบบที่อาศัยบารมีคนอื่น
ทีนี้มาดูเรื่องโครงสร้างกับเทคโนโลยีบ้าง Hyperliquid เลือกทางการรวมแนวตั้ง Vertical Integration
สร้างเองหมด
ใช่ สร้าง Layer 1 Blockchain ของตัวเอง ควบคุมทุกอย่างตั้งแต่ Consensus Order Matching Liquidation
โครงสร้างหลักๆ มีอะไรบ้าง
มี Hypercore จัดการเรื่องเทรดกับ Hyper EVM ให้นักพัฒนาข้างนอกเข้ามาสร้าง DApps ได้
แล้วเรื่องความเร็ว
ระบบ Consensus ชื่อ Hyper BFT รองรับได้ 200,000 คำสั่งต่อวินาที ปิดบล็อกต่ำกว่า 0.2 วินาที
ไวกว่า CEX หลายแห่งเลยนะนั่น
ใช่เลย จุดแข็งคือทุกอย่างโปร่งใสบน chain ตรวจสอบได้หมด
แต่ความโปร่งใสก็มีข้อเสียเหมือนกัน
ถูกต้อง มันทำให้พวกรายใหญ่หรือวาฬ เห็นระดับราคา stop loss หรือ liquidation ของคนอื่นได้ง่ายๆ เหมือนเล่นโป๊กเกอร์เปิดไพ่
ข้อดีอีกอย่างคือไม่เสียค่าแก๊ส
ใช่ ไม่มีค่าแก๊ส
ส่วน Aster เนี่ยมาทางตรงกันข้ามเลย การรวมแนวนอน horizontal integration
ดึงสภาพคล่องจากหลาย chain หลัก ทั้ง BNB Chain Ethereum Solana Arbitrum
เหมือนวางข่ายดักปลาถูกหน้าน้ำเลย
เพื่อเข้าถึงฐานผู้ใช้ที่กว้างที่สุด
แต่ความยืดหยุ่นแบบเนี้ยมันก็มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นเหมือนกัน
แน่นอน มีจุดอ่อนหลายจุด โครงสร้าง multi-chain แบบนี้ถูกเรียกว่า สวรรค์ของแฮกเกอร์
เพราะพื้นที่โจมตีมันกว้างขึ้น 4 เท่า โดยเฉพาะตรง cross chain bridge
ใช่ สะพานเชื่อม chain นี่แหละ จุดเปราะบางที่เคยเกิดเรื่องใหญ่ ๆ มาแล้วใน DeFi
แต่ Aster ก็มีข้อดีเรื่องการต้านทาน MEV ทำให้พวกบอท front run ยากขึ้น
ถูกต้อง ส่วนค่าธรรมเนียม Maker อยู่ที่ 0.01% Taker 0.035%
มาดูเรื่องผลิตภัณฑ์ฟีเจอร์เด่นๆ กันบ้าง ว่าใครมีอะไรน่าสนใจ
Hyperliquid เน้น Perpetual Future สัญญาไม่มีวันหมดอายุ Leverage สูงสุด 50 เท่า มีทั้ง Cross และ Isolated Margin
มีอย่างอื่นอีกไหม
มี Vault เป็นระบบ Social Trading ให้คนอื่นเทรดให้ หรือใช้ Vault ของแพลตฟอร์มก็ได้ มีคู่เทรดเกิน100คู่ เน้นตัวหลักๆ สภาพคล่องสูง
ฝั่ง Aster เนี่ยโหมดเทรดหลากหลายกว่า มี Perpetual แบบ Pro Mode
อันนี้คล้ายๆ แพลตฟอร์มทั่วไป มี Order Book Limit Order Stop Loss Graph Trading View
Leverage เท่าไหร่
สูงสุด 100 เท่าสำหรับ BTC ETH แต่ที่น่าสนใจคือให้ leverage ถึง 300 เท่าสำหรับคู่ Hype USDT
เหรียญของ Hyperliquid เองเลยนะ แสดงว่าสู้กันดุเดือด
ใช่ แล้วก็มีโหมดมือเสียบ XX อันนี้เหมือนเกมวัดใจ คลิกเดียวเลือกขึ้นหรือลง
Leverage สูงสุด1,100เท่า กราฟเส้นเรียบง่ายเหมาะกับสายซิ่งโดยเฉพาะ
จุดแข็งที่ Aster มีแต่ Hyperliquid ไม่มีเลย คือ Stock Perpetuals
เทรดสัญญาอ้างอิงราคาหุ้น Apple Tesla ได้ 24/7
ชำระด้วย USDT Leverage สูงสุด 50 เท่า ตลาดหุ้นปิดก็เทรดได้ อยากเทรด Tesla ตอนตี3 Aster จัดให้
น่าสนใจมาก
ยังมี Hidden Orders หรือ Dark Pool ช่วยซ่อนคำสั่งใหญ่ ๆ ไม่ให้เห็นใน Order Book ป้องกันการโดนดักหน้า โดนล่า Liquidation
ฟีเจอร์นี้ CZ เคยเรียกร้องด้วยนี่ ไปค้ำประกันอยู่ เป็นการใช้ leverage ซ้อน leverage
เพิ่มประสิทธิภาพเงินทุนไปอีก
เรื่องต่อไปสำคัญ เศรษฐศาสตร์โทเค็นศึกระหว่าง Hype ของ Hyperliquid กับ ASA ของ Aster
เริ่มที่ Hype ก่อน อุปทานสูงสุดพันล้านเหรียญ
การแจก AirDrop นี่เป็นยังไง
แจกแบบ Big Bang พฤศจิกายน 2024 จุดกระแสได้ดีมาก แจกทีเดียว 240 ล้านเหรียญ เกือบ 25%ของทั้งหมด
ให้ผู้ใช้ 94,000 คน มูลค่าตอนนั้น 1.2 พันล้านดอลลาร์ ผู้ใช้เพิ่มเท่าตัวในคืนเดียว เกิด FOMO หนักมาก
ตอนนี้เหรียญหมุนเวียนอยู่ประมาณ 270 ล้าน
แจกเยอะขนาดนี้แต่ราคากลับไปได้ดีมาก
ส่วนสำคัญคือกลไก Buy Back and Burn ที่แข็งแกร่งมาก แพลตฟอร์มเอาค่าธรรมเนียม 93-97%ไปซื้อ Hype คืนจากตลาดแล้วเผา
สร้างวงจร deflationary flywheel ยิ่งเทรดเยอะ ค่าธรรมเนียมเยอะ เหรียญยิ่งถูกเผา อุปทานลด ราคาขึ้น
ดันราคาจาก 3.90 ดอลลาร์ ไปสูงสุด 59 ดอลลาร์เมื่อ 18 กันยาที่ผ่านมา
แล้วเหรียญ Hype เอาไปทำอะไรได้บ้าง
ใช้เป็นแก๊สบน Hyper EVM ใช้ stake รับรางวัลช่วยรักษาความปลอดภัยเครือข่าย มี Validator 16-21 ราย แล้วก็ใช้ลดค่าธรรมเนียมเทรด
มีเรื่องกังวลไหม
มีเหมือนกัน เรื่องการจัดสรรเหรียญอีก 50%ที่กันไว้สำหรับ Community Rewards ยังไม่มีแผนแจกจ่ายชัดเจน ถูกมองว่าเป็นกองทุนเละเทะไร้รูปทรง
มีข้อเสนอให้ลดอุปทาน 45%ด้วย
ใช่ แต่ก็มีคนค้านว่าทำลายเครื่องมือกระตุ้นการเติบโต
ทีนี้มาดู ASA ของ Aster บ้าง อุปทานสูงสุด 8,000 ล้านเหรียญ
อันนี้ใช้กลยุทธ์แจกแบบ rolling airdrops หรือ drip feeding ทยอยแจกต่อเนื่อง
จัดสรร 53%หรือ 4.3 พันล้านเหรียญสำหรับ Community Rewards ผ่าน AirDrop กับโปรแกรมจูงใจระยะยาวเกือบ 7 ปีหรือ 80 เดือน
นานเหมือนกันนะ
การแจกเริ่มต้นตอน TGE 17 กันยา แจกไป 9% batch แรก ตามด้วยอีก 4% batch 2 ดูจาก Volume PNL การใช้ Yield Bearing Collateral การแนะนำเพื่อน
Batch 3กำลังจะมา แล้วก็มีอีก 4%ของทั้งหมด กันไว้สำหรับแคมเปญ AirDrop Stage 2 สิ้นสุดตุลา 2025 เน้นปั๊ม volume ส่วนนี้มูลค่าปัจจุบันก็ 500 ล้านดอลลาร์บวกบวก
ความกังวลของ ASA ก็คือการทยอยแจกตลอด 7 ปีนี่แหละ มันจะสร้างแรงขาย Sell Pressure ต่อเนื่อง
ใช่ แล้วผลตอบแทน stake 400%ก็อาจเป็นแค่สิ่งจูงใจสั้นๆ หมดโปรเงินก็อาจไหลออก
กลไก Buy and Burn ก็มี แต่ไม่ชัดเจนเท่า Hype
ส่วนเหรียญของทีม 5%ก็ติดล็อก 1 ปี ทยอยปลดอีก 40 เดือน
มาถึงเรื่องการยอมรับ ตัวชี้วัดต่างๆ ใครนำ ใครตาม
ปัจจุบันต้องบอกว่า Hyperliquid นำในตลาด Perp DEX ชัดเจน TVL 6.5 พันล้านดอลลาร์ volume สะสม 2.7 ล้านล้านดอลลาร์
Volume รายเดือนก็ระดับแสนล้าน
สร้างรายได้ต่อปีมากกว่าพันล้านดอลลาร์ มากกว่า ethereum และ Solana อีก
ผู้ใช้งานล่ะ
เกือบ 700,000 คน ส่วนใหญ่เชื่อว่าเป็นเทรดเดอร์จริง ๆ ไม่ใช่แค่พวกมาล่า AirDrop
ยังมี Partnership กับ Circle ใช้ Native USDC แล้วก็ออก Stablecoin USDH ของตัวเองด้วย
สิ่งเหล่านี้ช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือดึงดูดสถาบัน
แล้ว Aster เป็นไงบ้าง
Aster นี่การเติบโตเร็วเหมือนกราฟ meme coin ผู้ใช้รวม 2 ล้านคน 330,000 คนเข้ามาใน 24 ชั่วโมงแรกหลัง TGE
TVL เคยพุ่งไปถึง 2,000 ล้าน ตอนนี้เหลือประมาณ 1,000 ล้าน
ตัวเลขจาก Dune ชี้ว่า volume กับค่าธรรมเนียมรายวันเคยสูงกว่า Hyperliquid 2 เท่า
ก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าส่วนหนึ่งมาจากการฟาร์ม AirDrop
ข้อได้เปรียบของ Aster คือ Multi Chain เข้าถึงคนหลากหลาย แล้วก็มี Stock Perpetuals เป็นแม่เหล็ก
อิทธิพล CZ นี่เห็นผลชัดเจน ทุกครั้งที่ทวีตราคา ASR ตัวชี้วัดต่างๆ พุ่งตลอด แม้จะยังไม่ list Binance
แต่ก็มีข้อสังเกตจากอดีตว่าการ list Binance มักเป็นจุดสูงสุดของ altcoin หลายตัว ก่อนจะปรับฐาน
ทุกอย่างมีสองด้านเสมอ มาดูจุดอ่อนความเสี่ยงกัน
จุดอ่อนหลักของ Hyperliquid คือ centralization การรวมศูนย์อำนาจ
ซอฟต์แวร์หลัก closed source ไม่เปิดโค้ด เครือข่ายรันโดย validators แค่ 16-21 ราย
ซึ่งน้อยมากสำหรับแพลตฟอร์มที่เคลมว่า decentralized เคยมีเหตุการณ์ที่ validators ต้องเข้ามาแทรกแซงเองเพื่อหยุดการโจมตี
แสดงว่ามี kill switch ส่วนกลางจริง
ใช่ แล้วความโปร่งใสสุดขีดก็ทำให้วาฬเห็นระดับ liquidation คนอื่นง่ายด้วย
ๆ แล้วความเสี่ยงของ Aster ล่ะ
อย่างแรกคือการพึ่งพากระแส hype จาก CZ การที่ TVL ราคาผันผวนตามทวิตมันดูไม่มั่นคง
อย่างที่ 2 ความเสี่ยงด้านความปลอดภัยจาก Multi Chain การพึ่ง Bridge เพิ่มความเสี่ยงแฮก4เท่า
เป็นเป้าหมายหลักของแฮกเกอร์เลย
เรื่องภาพลักษณ์ก็มีส่วนที่ถูกมองว่าเป็นของเลียนแบบ อาศัยความชอบธรรมที่ยืมมา
และสุดท้ายแรงขายจาก AirDrop ที่ทยอยออกมาตลอด 7 ปี กดดันราคาแน่นอน
มาถึงบทสรุปแล้ว ใครคือผู้ชนะศึกนี้
ถ้ามองที่เทคโนโลยีประสิทธิภาพ Hyperliquid สร้างเครื่องมือเทรดที่ดีกว่า เร็ว แรง สร้างรายได้จริง Tokenomics ดูมีกลไกส่งเสริมราคา เทคโนโลยีแข็งแกร่ง
แต่ Aster อาจมีกลยุทธ์ที่ดีกว่า
ใช่ กลยุทธ์การตลาดการเข้าถึงผู้ใช้ Multi-Chain ช่วยให้เข้าถึงคนเยอะ Stock Perps เป็นผลิตภัณฑ์เฉพาะ การสนับสนุนจาก CZ เหมือนมีงบการตลาดไม่จำกัด
โตเร็วกล้าทำฟีเจอร์ใหม่ๆ แม้จะดูสุดโต่งอย่าง 100x
มันเหมือนสองด้านของเหรียญคริปโตเลยนะ
ด้านหนึ่ง Hyperliquid ตัวแทนความฝัน Cypherpunk สร้างของดีผลงานผู้แทน แม้จะมีคำถามเรื่องทุน
อีกด้าน Aster สะท้อนความจริงในโลกคริปโต มีนายทุนหนุนใช้การตลาดนำฟีเจอร์หวือหวาดึงคน
ตอนนี้ถ้าวัดกันตรงๆ Hyperliquid ดูเป็นแพลตฟอร์มที่ดีกว่า
แต่ Aster มีแรงส่งมหาศาล ซึ่งในโลกจริง ปัจจัยนี้สำคัญ ชัยชนะในตลาดขึ้นกับการกระจาย การตลาด และการเป็นของที่ดีพอในเวลาที่ใช่
สุดท้ายตลาดจะเป็นผู้ตัดสิน เป็นไปได้สูงว่าทั้งคู่จะอยู่รอด และก็แบ่งส่วนแบ่งตลาดกันไป
ใช่เลย ตลาดนี้ยังใหญ่พอสำหรับทั้งคู่
ขอให้ทุก step ของการลงทุนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ฝากติดตามช่อง COIN101 สำหรับเรื่องราวและมุมมองที่ไม่เหมือนใคร ในโลกของการเงินดิจิทัล